รักยาวนาน 22 ปี นางร้ายหน้าเป๊ะอวดรูปสมัยออกเดท เลื่อนจากเฟ้นเป็นสามี เป็นคู่ที่รักกันมาอย่างยาวนานสุดๆถึง 22 ปีสำหรับคู่ของเชนณัฐวัฒน์และหวานใจสาวแพรพิไลรำพา โดยในตอนนี้ทั้งคู่ได้เข้าประตูวิวาห์ใช้ชีวิตคู่กันแล้ว ก่อนหน้านี้พรได้ออกมาโพสต์คลิปย้อนภาพในอดีตคู่เชนสมัยเริ่มจีบกันใหม่ๆพร้อมเขียนแคปชั่นว่า Y2K พอไหมคิดลงหลายรอบแต่ไม่กล้าสักทีบอกเลยว่าเชนเพราะผู้ชายคนแรกที่ออกไปเดทที่ขับรถมารับบ้าน ไปนั่งกินข้าวเดินเล่นแบบสองคนแบบคนมาจีบไม่ใช่เพื่อนหรือคนรู้จักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจำวันนั้นได้ดี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแร่เปียกมากตื่นเต้นสุดๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมและกว่าจะได้คุยออกไปกินข้าวกันก็เพราะพี่สาวเป็นคนปลอมตัว โทรคุยแทนแพรนัดให้เสร็จซับเลยจ้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม22 ปีละเร็วจริงๆแพรรักเชนนะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมและรูปพวกนี้ก็ชวนกันถ่ายในสตูโฟโต้มีที่สยามจ้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัดสินใจถูกมากมันคือความทรงจำสุดๆเลยอ่า